โอ้โหคำใหญ่มากคำเนี้ย
อืม
อืม
เฮ้
กายกินอะไร
นี่ ไอที่เขียน ไม่แต่ไอที่เขียนลูก เอ
อืม
ใช่ไง อืม ทำไมกด กดข้างแพร โอ้เหมียวมากดบ้านแพรไหม
อืม
เหมียวทำไมมากดบ้านแพร
เหนียวไหน
เหมียวที่มันรออยู่อ่ะ
หรอ
ว่า
เหมือนได้ยินเลย
ได้ไงแต่ไม่เอาเรานะ
ใช่ครับ
เหมียวอยากกินข้าวกับอากาศ
แต่ต้องกินข้าวเก่งๆนะจะได้เหมือนเหมียวนะ กินข้าวเหมือนเหมียวเลยเก่งมาก อืม แม่ก็กินปลาเห็นไหม
จะคืออะไร
กินปลากับตุ๊บเห็ด
เหรอ
อืม
กิน หมด
เยอะอยู่เลย กินผักด้วยเห็นไหมแม่กินผักไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย แม่ขอเอาผักวางไว้บนจานสกายนะลูก เผื่อสกายอยากกินอะไรก็หยิบกินเลยนะครับ กินไหม
แบบกินไม่ได้
มันหวาน
ผักกินได้ไหม
กินได้แน่แม่กิน
กินไม่ได้ผัก
หวานมาก
น้ำเหนื
ทำไมสกายไม่ชอบผักล่ะ
ผัก
มันแตงกวาไหมล่ะ
กิน
แม่แตงกวาให้ด้วยเนาะ
ได้
กินข้าวด้วยเด้อ ตุ๊บเห็ดแม่อร่อยมากเลย ทำขายได้เลยนะเนี่ย
ก็เขียนเกลือตา เพื่อตัดตาเข้า
<laughs>
ปิดฝาด้วยเหรอ
ครับ
ทำไมปิดฝา
เดี๋ยวมันแห้ง
กู
ไม่ปิดฝา
แดงกลัวจริงปะ
ได้ครับ
เอาแตงกวาจริงมั้งจ้า
จิ้มได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าใครอยากกินอะไรก็จิ้มเลย
แต่ ยังกลัว ไอ้ของข้ายังกู อืม ของข้าปะ ของข้าจะกลัว
กินผักเหมือนกันเลย แต่แม่กินผักอันนี้ กายกินผักแตงกวาเนาะ ชอบแตงกวาเหรอลูก ชอบแตงกวาเหรอ จับดีๆกัดกินไอ้เขียวๆด้วยสิ ไม่ใช่กินแต่เม็ดมัน กินให้หมดเดี๋ยวลูกแตงกวา เดี๋ยวกัดแบบนั้นดิ กัดให้หมดเลยมันกรอบนะ มันกรอบนะลูก กินเปลือกมันด้วย
ไม่ได้บอกทำไมให้กินปวก
อ้าวแม่ยังกินเขียวๆนี่เห็นไหม
ทำไมให้ไม่ให้กิน อันนี้ของอาการไม่เผ็ด
ใช่อันนี้เผ็ด
อันนี้ของแม่ไม่เผ็ด
อันนี้ไม่เผ็ดของแม่เผ็ดอ่ะ
ของแม่ไม่เผ็ด ของอาการไม่เผ็ด น่ะ
เอาเลยอ่ะปะ
ยำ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  อาการเป็นบอล500เป็ดแล้ว ตาบาชีกินหน่อย
กินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวค่อยเล่น
ตาบาชีกู แล้วก็บาชี เดี๋ยวบาชีโอย เดี๋ยวบาชี
แตงกวากินดิ เฮ้ยบอด
เขียน อย่าเขียน
กินก่อนกินข้าวก่อน
อย่าเขียนอย่าเขียนอย่าเขียน อย่าเขียนอย่าเขียน
อันนี้จิ้มซอสกินอีกเนี่ย
ทำไมอาใหญ่เล็กกว่าฮะ อาใหญ่แล้วนะเท อ้าว อืม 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 อื
อร่อยไหม
ม แตงกวากินได้ แตงกวากินได้
อื้อหือเก่งมาก อย่าพึ่งกินข้าวก่อน
จะไปสี
กินข้าวหมดนี่ก่อน
อะไรสี
กินข้าวหมดก่อนดูมันกัดดูมันกัด เนี่ยดูมันกัดแตงกวากินแบบนี้ได้ไง
ดู ดู อากาศเป็นรถตุ๊ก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 เออแต่ กินเจ้ามาตรงเลย
ใช่เหรอ
ใช่ไง ฮะ แล้วรถอยู่ไหนกันไม่รู้ดิ น่าน่าน่าเคียง โอ้
อันนี้นี่ปลา
อยากเค้ก เค้กอ้าว อะไรอะอะไรอะ
ใครบอกให้ทำแบบนั้นจะแสบตา
มันนั่งดูบักขี่ดีกว่ามา
ไปแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะ
เอามาหานะ เอากินหมด เอากินอันนี้หมดก่อนนะ
โอเค ดีมากเลยลูก
จุ๊บชีซอส แล้วก็กิน
ถูกต้องอ่ะ โอ้โห คำใหญ่มาก อร่อย เช็ดมือเนี้ย บอกให้เช็ดเสื้อ เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำ ไป